โอเคครับผมโอ้โหได้เปลี่ยนด่านกันบ้างนะแล้วมาดูกันในด่านวอร์ดวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชานะครับผม มาเดี๋ยวเราจะวิ่งใส่ killer กันอีกทีนะ ยังไงดีเอ่ย เฮ้ยโอนิกิริอู้ skin ทอง skin ทองอย่างนี้ต้องเล่นบ้านฟ้าแล้วครับผมไม่รู้มีกั้นหน้าต่างหรือเปล่า ถ้ามีกั้นหน้าต่างเราก็จำเป็นต้องเล่นแบบ เปนะครับผมเปไม้ทิ้งเลยนะ ตัวเป็นหนึ่งทียังก่อนเพื่อน เอ้าเปิดตู้แต่กดผิดนะ <laughs> ยังก่อนเพื่อนโอ้เล่นชงเล่นเชิง กันต่างบอกกันหน้าต่างซะด้วยนะผมตอนนี้ต้องเปแล้วนะ คือ เปไวนี่ไม่ใช่อะไรนะคือเราไม่อยากให้เขาได้เลือดนะครับผมถ้าเขาได้เลือดนี่เขาให้เพื่อนเล่นยากนะ งั้นโอ้ยแหลกจังเลยอะทุกคน โอเค เราจะทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับผมอย่าให้เขาได้อันตินะ โอเค จุ๊บกัน นี่ก็หน้าต่างจัดด้วย นี่เอาไปก่อนเพื่อน2แผ่น นี่เก็บรัดแผ่นใหญ่ โอเค ไม่รู้เพื่อนปั่นตรงไหนนะครับผมเราจะเปลี่ยนโซนเล่นบ้างนะ นี่ยึกยือยึกยือ <laughs> คืออันตรายนะครับผมโอนี้ก็หน้าต่างนะคือเราอย่าไปหาเล่นนะครับผม3เครื่องแล้ว ยังไงเพื่อนเดินให้สุดไล่สุดแล้วไปหยุดที่ไหน โอ้ยวิ่งติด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 เดี๋ยวไปเล่นไม้ชั้น2ดีกว่า แล้วเราก็ไปทิ้งนะฮะ แล้วก็ลงมานะครับ แล้วก็วิ่งยาวนะครับ นี่ตามแผนเป๊ะทุกอย่าง หน้าต่างน่าจะกั้นหายกันละแล้วก็โดด แฟบ เอ้ยยังก่อนยังก่อน แล้วก็มาเล่นไม้ แผ่นนี้บัลลัดน่าขึ้นเยอะแล้วฮะเอ้ยน่าจะยังไม่ขึ้นแต่เราต้องเล่นละ ไปก่อนมียึกรอด้วย จะเล่นฝั่งบนกันบ้างนะครับผม เอ้ย อันนี้เขาน่าจะแค้นมากเขาได้ไล่สุดๆ <laughs> ไล่สุดๆ โอ้ได้โดนหนึ่งทีปะ ยังไม่โดนนะ โอ้ยแบบนี้ ยังเล่นแผ่นนี้ดีกว่าใครก็เล่นกันไม้แม่เทพอะมันเปลือง <laughs> นี่มีโยกด้วย เอาไปหนึ่งดีก่อน <laughs> แล้วเราก็วิ่งเข้าบ้านใหญ่เหมือนเดิมฮะเฮ้ย โอ้ยเพื่อนนั้นว่ะแย่ละ ฮึบ ยังไม่โดนเพื่อนโอ้ยฝั่งนี้เล่นยากครับ ยากแล้วครับแบบนี้ หนัง เราใช้เสียงในการจุกนะ <laughs> เราฟังกันนะครับเขาอยู่ไหนนะ ฟังนะฮะอยู่ไหนฮะ นี่ ยังรีบเกิน ยังเอาหน้าต่างขั้นหนึ่งด้วย ว่าทำไมหายไวมาก แต่อ้อมมาตรงนี้ครับแล้วก็ขังเขาไว้ได้นะ ยึกเป้า พับเลยแล้วก็ทืบแล้วก็ฉีกนะครับอุ้ย5เครื่องไปดิอู้หู นี่ฮะคือวิธีแก้ทางโอนี้นะครับผมอย่าให้เขาได้ตีเรานะแม้แต่ครั้งเดียวเล่นไม้ไปเลยฮะ อุ้ย โนวันหรือเปล่าทำไมเราวิ่งไวๆจัง ยังน่าจะมีโนวันนะเนี่ย เอาไปหนึ่งทีเพื่อน โอ้โหโนวันปะวะ ฉีกยาวโอ้ยเพื่อนโทษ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 เทมไปวะอ๋อเทมธรรมดา อุ้ยแค้นจริงนะเนี่ย ทำไปเล่น โอ้ยท่ออยู่นี่ โอ้โอไม่น่าใช่ละ <laughs> นั่นเราแค้นมากๆทุกคน เอ้ยยัง นั่นไง เฮ้ย มันไม่ไหลเข้าวะ โอ้ย ผมจะฮิวเพื่อนเมื่อกี้มันไม่ยอมพลิกตัวเข้าข้างในวะ <laughs> ทำไมจะต้องตายอีกแล้ว เฮือ เฮือเลยเหลือคนเดียวฮะคนสุดท้าย แตกอีกแล้ว ต้องดิ้นแล้วฮะอย่างนี้ เฮือเรียบร้อยแตก เฮือ ไม่เป็นไรเพื่อนออกไปเลยออกสามเลยเพื่อน ออกไปเลยเพื่อนนั่นโหลออกได้ปะน่ะอ๋อเพื่อนรอท่อเหรอโอเคโอเคโอเคโทษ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 โอเคเข้าใจละลืมละท่ออยู่นั้น <laughs> มันน่าจะรอท่ออยู่นะครับ ปล่อยดิเร็ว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 ปล่อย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  เออ <laughs> จะรอดอยู่แล้วนะแต่ว่า ใจดีเกินมีเมตตาการุณ <laughs> ออกได้ไหมเพื่อน โอเคครับผมเรามาโผล่กันในด่านโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นกันอีกแล้ว <laughs> มันก็มีอยู่แค่นี้เนาะด่านในเกมนะครับ อย่าไปซีเรียสนะ เล่นไปเล่นมา killer ตัวไหนวะ ล็อกเครื่องหมดเลย ตัวไหนวะ ล็อกเครื่องนี่ถ้ามีรูนี่ อ๋อ The Raid นะครับ มีโมลิเปล่าผมไม่ทันดูนะเมื่อกี้ อุ้ย ใต้ดินหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรอช่วยดูอ่ะเอ้ยเดี๋ยวมีโมลิเปล่าวะ น่าจะมองออร่านะ ต้องดึงฮะ ไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่เราจะปล่อยไว้บนเสาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาโมลิไปใช้กับคนอื่นนะถ้าเป็นโมลิเขียว เราจะพยายาม save เพื่อนก่อนนะครับผมถ้าเขาเข้า wind walk มาใกล้ๆแล้วก็เอาไฟฉายจี้ตูดไปเลยฮะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนลากมา เพื่อนไปก่อน เดี๋ยวลากเพื่อนครับ อะไรครับน้อง หนึ่ง สอง สาม บอท โอ้ เฟอร์มิน รอดปะเนี่ย หมอออร่าหรือเปล่า โอ้ย เรียบร้อยฮะ อ้าวไม่ปล่อยนอนนะ กันแทงหลังเหรอ อ๋อไปไล่เครื่องหรือเปล่า อุ้มดิ โมลิ เฮ้ ไม่ทันว่ะ เอ้ยสวย สวยไปแล้ว เฮ้ยเราต้องมา save ชีวิตเฟอร์มินนะครับเพราะเรามีโดดหกนะ วนมาแล้วมา ไป เราจะบล็อกล้มให้เรื่อยเลยไม่รู้มีโมลิหรือเปล่านะ ผมก็คงต้องทำอย่างนั้นแหละฮะ อย่า เพื่อนมีกัดไม้นะฮะ โดนมา อย่างน้อยก็เพื่อนรอดแล้วนะฮะ โอเค ยังก่อน กลัวไม้ด้วย นี่มีดงมีดัก ผมเล่น safe แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวอย่างนี้ก็สบายดิ นี่ <laughs> อันนี้ดัก นี่ดักอีกแล้ว <laughs> นี่โดดจริงเลยละกัน <laughs> บลัดขั้นไหนแล้ววะบลัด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  เฮ้ยดักด้วย น่าจะบลัดขึ้นหนักๆแล้วจังหวะนี้ อ้าวแย่แล้ว นี่ นี่ <laughs> โอ้ยเต็มสูบ เต็มสูบเต็มสูบมีเงยหน้ากันไฟฉายด้วยนะจังหวะนี้ อุ้ยมันจะได้ต่อหรือเปล่า ไม่มีกั้นหน้าต่างนะครับเราต้องเล่นบ้านเล็กนะ มันเข้าบ้านใหญ่ไปแล้ว ก็ปั่นตรงนี้ต่อฮะ ไม้บ้านเล็กยังมีอยู่นะตอนนี้ เราต้องส่องดูนะครับผม ไม่ได้นะอันตรายมากนะ เขามาตอนไหนไม่รู้นะฮะ เขาจะน่าจะกลับไปหาเฟิงหมินต่อหรือเปล่านะครับ มีพาเพื่อนมาปะเนี่ยเราอะ <laughs> เอาเสร็จเลยเพื่อน วิตายยากเรากลับมาแล้วนะครับ น่าจะไม่มีโมลินะครับผม นะฮิวหน่อยเพื่อน สุดรอเก่งมาก ตอนนี้เรายังมี perk ดิ้นหลุด hook อยู่นะครับผม ก็เก็บไว้ใช้ได้นะยังไม่ต้องรีบใช้นะครับแต่ถ้าเรายังพอจุกได้อยู่นะครับ ค่อยใช้ตอนที่จนตัวดีกว่าเนาะแบบว่า ประตูใกล้เสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วค่อยใช้นะครับจะได้ดิ้นออกประตูไปเลยเนาะ แต่ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเกมด้วยนะครับผม ดึงไปเลยไม่รู้จะกลับมาซ้ำหรือเปล่า นี่กลับมาซ้ำจริงด้วย จีหอยไปก่อน ไปเพื่อน อุ๊ย แค้นเกินยังก่อน ยังก่อน เอ้า โดนหลอกนี่หว่า เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้โห เอ้ยอะไรวะแค้นเกิน โอ้แค้นเกิน จึ๊บ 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 ไม่รู้แหละไม่เล่นชงเล่นเชิงแล้วสิ้น <laughs> เราไปอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยเร็ว ต้องอย่างนั้นเพื่อน กัดไม้นี่มันดีจริงๆนะทุกคน เฮ้ยไม้ตัวนี้ก็มีว่ะโคตรคอมโบจะบอกให้ โดดได้อยู่เพื่อน เฮ้ยไปไหน น่าจะไปไล่ซ้ำเฟอร์มินแล้วฮะ แล้วก็ปั่นก็นี้ต่อโอ้ยตรงนี้มีไม้ด้วยนะที่จริงผม น่าจะพอเล่นได้ครับ คือยังจำไม้ไม่ค่อยได้นะ <laughs> เพิ่งกลับมาเล่นนะฮะ ติดเลยเปล่าเพื่อน เอาเลยเปล่า อ้าว แล้วเราไปเปิดประตูตรงซ้ายกลางดีกว่านะครับเพราะว่าค่อนข้างปลอดภัยกว่านะมีไม้ให้เราเล่นด้วยอุ้ย เฟืองหมิน อันตรายแล้วต้องบล็อกให้เฟืองหมินนะครับเพราะว่าเขาเฟสสุดท้ายแล้วเนาะ โอ้ทันปะวะ เฮ้ย ตายยากไปรอ ข้ามมา สวยไป ไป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  เออ เฟืองหมินทันปะวะ เอ้ยสวยจุกไปเพื่อน ปัญหาคือจะทันหรือเปล่ามันไม่มีไม้นะมันต้องวัดเชิงเล่นนะตรงนั้นอะ เร็ว ดึงหน่อยเพื่อนรู้แล้วแล้ว เฟืองหมินอยู่นู่น เฟืองหมินอยู่นู่น ทันปะเนี่ย โอ้มันหนาวะโอ้ย เสียดายครับไม่ทันนะ โอ้โหไม่ทันฮะ คือ save เต็มที่แล้วนะ แต่เพื่อนเขาไม่น่าจะรู้นะฮะเขาก็เลยแบบ ไม่ได้เห็นว่าเพื่อนไปจุดตรงไหนนะครับ ก็ได้แค่นี้นะเต็มที่แล้ว <laughs> โอเค อยู่ไหนเพื่อนเอาแต้มไป ไปแล้วจ้า <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ผมด้วยนะครับผม GG ครับ
I'm sorry that I didn't hit you back when you called my line. Oh, did you even need to talk? Are you wasting time declining all your FaceTime calls? 'Cause you're not my vibe, oh God, just let me go to sleep. Someone get high with me, yeah, 'cause I'm running, I'm running, I'm running away. I'm running away, running away. I'm looking, I'm looking, I'm looking for space. Looking for space, looking for space. I'm healing, I'm healing from all of the pain. All of the pain.